ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องสินพารวยทุกๆคนเนาะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ก็สิมาลงเลข เด่นบนครับเด่นบนประจำงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ สำหรับเลขเด่นบนงวดที่แล้วเนาะครับเนาะหลุดครับ หลุดทั้งเด็กอ่าเลขเด่นเลขวิ่ง เลขจับคู่หลุดไปเลยครับ หลุด อ่า วันนี้ก็มาตามกันต่อเนาะครับว่ามันสิเข้าหรือมันสิหลุดครับเลขกับบ่น่าสิ หลุดซ้ำเนาะครับเนาะ แต่หลุดแล้วงวดต่อมาก็อาจสิเข้าเนาะครับ ก็ลองตามเบิ่งเนาะครับ เอาถือว่าเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นผู้เพิ่นแม่นเนาะครับเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็มาเบิ่งกันเลยครับ เด่นบนเนาะครับเนาะเด่นบน เด่นบนประจำงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่น ห้าหกแปดครับวันนี้คือสบุรุษครับห้า หก แปดครับ เด่นห้าหกแปดครับ สามตัวนี้ คิดว่าคือสิบรุษครับ ต่อมาหนึ่งตัวนะครับเนาะ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับ ครับ เด่น ห้ากับหกครับ เด่นห้ากับหก ครับ อ่าวิ่ง วิ่งห้าครับ วิ่งห้า วิ่งหาหลักสิบครับ ตัวเดียว ถ้าหามาเนาะครับเนาะก็สิบ่ หลายคู่ปานใดเนาะครับ เด่นหลักสิบครับ เด่นหลักสิบ เด่นหลักสิบก็สิมี ศูนย์ สี่ ห้า หก แปดครับ ศูนย์ สี่ ห้า หก แปดครับ เด่นหน่วยครับ เด่นหน่วย ศูนย์ สาม หก เจ็ด เก้าครับ ศูนย์ สาม หก เจ็ด เก้าครับ เด่นหลักหน่วยศูนย์ สาม หก เจ็ด เก้าครับ เด่นหลักหน่วยศูนย์ สาม หก เจ็ด เก้าครับ เลขจับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่กับชิมี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าหกห้าเจ็ด ห้าเก้าครับ ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า หกศูนย์ครับ ถ้าแปดมาเนาะครับแปดมากับที่นี่ แปดสาม หกเจ็ด สี่หก แปดหกครับ สำหรับเลขแต้มครับสองสามเก้าหนึ่งเจ็ดสี่ครับเลขแต้ม สองสามเก้าหนึ่งเจ็ดสี่ สองสาม เก้าหนึ่ง เจ็ด สี่ครับ สองสามเก้าหนึ่งเจ็ดสี่ เลขที่เขาแต้มครับ ห้าหกแต้มหนึ่งครับ ห้าเจ็ดแต้มสอง ห้าเก้าแต้มสี่ หกศูนย์แต้มหกแปดสามแต้มหนึ่ง หกเจ็ดแต้มสาม สี่หกแต้มศูนย์แปดหก แต้มสี่ครับ เด่นครับ สี่คู่ครับเด่นสี่คู่ เด่นสี่คู่ครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าเจ็ดห้าเก้า แปดสาม หกศูนย์ไม่เข้าแต้ม หกเจ็ด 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 สี่คู่ครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดสาม หกเจ็ดครับ แปดหก แปดสี่ สามตัวครับเด่นสามตัว สามตัว เด่นห้าเจ็ดห้าเก้าครับ สามตัวเด่น เจ็ด ห้า เก้า แล้วก็ห้าเจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เลขขี้ มาบ่เนาะเลขขี้นี่ เลขขี้ทั้งสามตัวนี้ออกอย่าง แต่ก็เด่นมาแบบนี้ สามตัวสองคู่ครับ ห้าเจ็ดกับห้าเก้า ก่อนดอก ค่อยมาสรุปกันไหมเนาะครับเนาะ ฟันทุ่งคู่เดียวครับ เพราะว่า เด็กนี่น่าจะเด่นคู่เดียวครับ สังเกตเบิ่งแล้ว อ่าครับ แคปหน้าจอเด้อครับครับสำหรับเลขเด่นบนประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ เด่นห้าหกแปดครับเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นห้าหกแปดเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นห้ากับหกวิ่งหาตัวเดียวครับ วิ่งหาตัวเดียว หลักสิบครับ สำหรับเลขหลักสิบครับมีศูนย์ สี่ ห้า หก แปดครับเด่นหลักหน่วยศูนย์ สาม หก เจ็ด เก้าครับ ศูนย์ สาม หก เจ็ด เก้า อ่า เลขจับคู่ก็มีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกศูนย์ แปดสาม หกเจ็ด สี่หก แปดหกครับ สำหรับเลขแต้มเนาะครับเนาะ เลขแต้ม เลขแต้มก็มีสองสาม เก้าหนึ่งเจ็ดสี่ครับ สองสามเก้าหนึ่งเจ็ดสี่ สุดเด่นสุดนิ่นสุดฟันธงก็มี เราเขียนไปก่อนเนาะครับ ครับ ครับ มีห้าเจ็ดห้าเก้าครับสุดเด่นสุดนิ่นสุดฟันธง ห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสามหกเจ็ดครับเด่นห้าเจ็ดกับห้าเก้าครับลองมากกับแปดสามกับหกเจ็ดครับ ครับ ครับสำหรับเลขเด่นบนประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับมีเพียงสำเนียงเนาะครับเนาะ ผู้ใดที่ยังบ่ทันติดตามก็ ถ้ามักถ้าชอบก็กดติดตามช่องสิน พารวยไว้เด้อครับเพื่อได้เลขเด่นเลขดีก็จะมาลงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะครับเพื่อมีโชคมีลาภนำกันครับสำหรับคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับสวัสดีครับ